เมื่อเนื้อ นม ไข่ ผักสด ผลไม้ คืออาหารห้าหมู่ที่ให้ธาตุอาหารที่สำคัญและจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์เรา ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ก็คือธาตุอาหารหลักสามหมู่ที่สำคัญและจำเป็นต่อการเลี้ยงดูชีวิตของพืชพันธุ์ ให้เจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพเช่นกัน ไนโตรเจนช่วยส่งเสริมการสร้างโปรตีนในพืช ควบคุมการเจริญเติบโตทางลำต้นและใบ ถ้าขาดไปจะทำให้การเจริญเติบโตของพืชชะงัก ลำต้นแคระแกร็น ใบจะกลายเป็นสีเหลือง ฟอสฟอรัส เป็นธาตุอาหารที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของรากพืช ช่วยให้รากพืชแข็งแรง อีกทั้งยังช่วยให้พืชมีการสังเคราะห์แสง สร้างแป้งและน้ำตาล ไปสะสมที่ใบ เสริมสร้างส่วนที่เป็นดอก โพแทสเซียม มีหน้าที่ช่วยในการสังเคราะห์แสง มีความสำคัญในการสร้างและลำเลียงแป้งและน้ำตาล ไปเลี้ยงส่วนที่เป็นผลผลิตของพืชที่กำลังเจริญเติบโต ทำให้ผลผลิตของพืชสมบูรณ์ ปุ๋ยตราหัวคนป่า คำนึงถึงหลักโภชนาการที่สำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของพืชในทุกระยะข้างต้น จึงบรรจงคัดสรรแม่ปุ๋ยชั้นเลิศ ทั้งคุณภาพและขนาด จากแหล่งผลิตที่ดีที่สุดของโลก อาทิ ยูเรีย จากปิโตรนาสมาเลเซีย ในสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ แอมโมเนียมซัลเฟต หรือ เอ เอส จากอิสราเอล ในสูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ไดแอมโมเนียมฟอสเฟต หรือ แดป จากออสเตรเลีย ในสูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ มิวริเอตออฟโพแทส หรือ ม็อบ จากเยอรมนี ในสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ นอกจากธาตุอาหารหลักสามธาตุตามหลักโภชนาการพืชแล้ว ยิบอินซอยยังเล็งเห็นถึงความสำคัญกับธาตุอาหารรองที่มีความจำเป็นและพืชต้องการไม่แพ้ธาตุอาหารหลัก โบรอน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสหรัฐอเมริกา แมกนีเซียม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเยอรมนีและอิสราเอล ทั้งนี้และทั้งนั้น บริษัทยิบอินซอยและแย็กซ์ปรารถนาที่จะพัฒนาและนำคุณภาพชีวิตที่ดีสู่เกษตรกรไทย โดยให้ได้ใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพเต็มทุกเม็ด ธาตุอาหารสำคัญและจำเป็นในปุ๋ยตราหัวคนป่า ต้องทรงประสิทธิภาพต่อการเจริญเติบโตในทุกระยะ ซึ่งนั่นจะทำให้เกษตรกรไทยของเราได้ผลผลิตเต็มที่ในทุกปีฤดูการผลิต อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มหานครแห่งอุตสาหกรรมการผลิตปุ๋ยที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทย เป็นสถานที่ตั้งของโรงงานผลิตปุ๋ยตราหัวคนป่า ของบริษัทยิบอินซอยและแย็กซ์จำกัด ซึ่งเป็นโรงงานที่ได้ชื่อว่าทันสมัย และเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยที่สะอาดที่สุดของเมืองไทย นอกจากจะใช้เครื่องจักรที่มีเทคโนโลยีทันสมัยใหม่ล่าสุดจากประเทศเยอรมนีแล้ว ยังลงทุนสร้างโรงงานขึ้นมาใหม่ เพื่อให้สอดคล้องรองรับกับเทคนิคและกระบวนการการผลิตปุ๋ยที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งนั่นจะทำให้ปุ๋ยตราหัวคนป่า เต็มคุณภาพทุกเม็ดและทุกกระสอบ การจัดเก็บและเตรียมวัตถุดิบในการผลิต คืออีกส่วนที่สำคัญในหัวใจของกระบวนการการผลิตปุ๋ยตราหัวคนป่า ซึ่งนอกจากจะคัดสรรแม่ปุ๋ยจากแหล่งผลิตชั้นนำของโลกแล้ว ยังคัดขนาดเม็ดปุ๋ยที่เหมาะสมต่อการผลิตอีกด้วย พร้อมกับการจัดเก็บแม่ปุ๋ยด้วยถุง jumbo bag มาตรฐานขนาด หนึ่งจุดสอง ตัน ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยที่มีการจัดเก็บแม่ปุ๋ยแบบนี้ เพื่อรักษาความสดและสะอาดตั้งแต่ต้นทาง และเมื่อนำเข้าสู่พื้นที่จัดเก็บภายในอาคารสูงโปร่งและมิดชิด จะทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจาย เหมือนการผลิตปุ๋ยแบบเดิมๆ เพิ่มเติมด้วยการทำให้พื้นโรงงานสะอาด ด้วยพื้นคอนกรีตขัดมัน เพื่อให้แน่ใจถึงความสะอาด ปราศจากสิ่งปลอมปนที่จะปนเปื้อนไปในปุ๋ยตราหัวคนป่า แล้วจึงนำเข้าสู่กระบวนการการผลิต โดยยกแม่ปุ๋ยวางบนรางลำเลียง ส่งเข้าถึงถังพักแม่ปุ๋ย ต่อด้วยระบบลำเลียงแม่ปุ๋ยโดยใช้ระบบลมผลัก เพื่อเข้าสู่หอผสม รอเข้าสู่กระบวนการการผลิตที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และเทคนิคการผสมแบบ ห้าสิบ กิโลกรัม เพื่อให้ได้ความแม่นยำ ตรงตามสูตร ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะสำหรับปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้น ด้วยกรรมวิธีการผสมปุ๋ยให้ละเอียดคละเคล้าแบบกระสอบต่อกระสอบ เหมือนกับแม่ครัวที่ปรุงอาหารตามสั่งทีละจาน ผ่านเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพ จึงทำให้ปุ๋ยในแต่ละกระสอบ มีคุณภาพที่ใหม่ สด สะอาดทุกเม็ด ก่อนที่จะถูกบรรจุสู่กระสอบ ที่ถูกออกแบบมาให้มีสีสันสดใส ซึ่งสื่อความหมายถึงความสดใหม่ของเม็ดปุ๋ย ในปุ๋ยตราหัวคนป่านั่นเอง
บริษัทยิบอินซอยได้เริ่มบุกเบิกธุรกิจเหมืองแร่ในเมืองไทยประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ ย่างเข้าปีที่ เก้าสิบสอง แล้ว เราเริ่มธุรกิจชุดแรกๆในการทำเหมือง ทำอุปกรณ์ เครื่องมือขุดเจาะ หลังจากนั้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ในปีนั้นเราเริ่มนำเข้าปุ๋ยเคมีชุดแรกเข้ามาในเมืองไทย ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว ฉะนั้นเราเป็นบริษัทแรกที่นำปุ๋ยเคมีเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทย หลังจากนั้นกว่า เจ็ดสิบ ปีเราทำธุรกิจค่อนข้างหลากหลาย มาถึงจุดจุดหนึ่งเราจับมือกับบริษัทชื่อวิลเลียมแจ็คส์ประเทศมาเลเซีย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ หลังจากร่วมมือกันไม่นาน ก็ ก็เกิด เกิดวิกฤตบางอย่าง อย่างนี้ดีกว่าครับ เราก็เลย take over ส่วนของวิลเลียมแจ็คส์ทั้งหมด ปี สองพั พันห้าร้อยสิบห้า ยิบอินซอยแอนด์แจ็คก็เป็นของยิบอินซอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราก็ทำธุรกิจแบบนี้เรื่อยมา มีการเริ่มคุยกันในระหว่าง พี่น้องญาติพี่น้องและคนในบริษัทว่าทำไมเราไม่โฟกัสธุรกิจที่เรา เคยเข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้นำมาก่อน หลังจากที่ได้คุยกันแล้วก็มาเป็นคอนเซปต์ของการมาสร้างโรงงานเพิ่มแห่งที่สองที่อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา จุดเริ่มต้นมีอยู่ตรงนี้ฮะ คอนเซปต์ของโรงงานอยุธยาง่ายๆเลยครับ เป็น Green Industry คำว่า Green Industry คืออะไร คือเราอยู่ในระบบนิเวศของชุมชนได้ แปลว่าโรงงานแห่งนี้ก็เหมือนบ้านหลังใหญ่ๆหลังหนึ่งที่อยู่แวดล้อมกับชุมชนโดยไม่สร้างความเดือดร้อนหรือปัญหาให้กับชุมชน นั่นก็เป็นที่มาของโรงงานแห่งนี้ครับ
ปุ๋ยตราหัวคนป่านำนโยบาย สาม พี Product Profit Partnership มาใช้บริหารความร่วมมือในการทำธุรกิจ ระหว่างเจ้าของผลิตภัณฑ์ คือยิบอินซอยและแย็กซ์กับผู้แทนจำหน่ายในฐานะหุ้นส่วนธุรกิจ คือ Apache Partner หรือ เอ พี เพื่อมุ่งเน้นสู่ความสำเร็จในการทำธุรกิจที่ยั่งยืน ธุรกิจปุ๋ยและเคมีเกษตร ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ตราหัวคนป่า โดยเฉพาะปุ๋ยตราหัวคนป่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญ ที่บริษัทยิบอินซอยและแย็กซ์เลือกที่จะทำแบบมีอนาคตไปพร้อมๆกับผู้แทนจำหน่าย แทนที่จะทำธุรกิจให้ครบวงจรด้วยศักยภาพของบริษัทเอง และเลือกที่จะประสานความร่วมมือกับหุ้นส่วนธุรกิจที่มีแนวคิดและการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพ และมีคุณธรรมเช่นกัน นั่นจึงเป็นที่มาของความร่วมมือกับกลุ่มอาปาเช่ในการที่จะประสานศักยภาพของทุกๆฝ่ายในการทำธุรกิจให้มีคุณธรรมและเพื่อความยั่งยืนในธุรกิจต่อไป ดังนั้นสินค้าภายใต้สัญลักษณ์ตราหัวคนป่า โดยเฉพาะปุ๋ยตราหัวคนป่าที่จัดจำหน่าย จึงต้องเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ มีศักยภาพในการแข่งขัน และสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทได้ตามนโยบายหลักในการทำธุรกิจ ซึ่งยิบอินซอยถือเป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินงานในทุกขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพ นับตั้งแต่การคัดสรรผลิตภัณฑ์ กระบวนการการผลิตจนถึงการจัดส่งสินค้าอย่างรวดเร็ว ครบถ้วน ถูกต้อง และตรงเวลา อีกทั้งการจัดจำหน่ายโดยกลุ่ม Apache Partner ที่ให้ผลประโยชน์ตอบแทนคุ้มค่า ยุติธรรม และยั่งยืนในระยะยาวด้วยกันสำหรับทุกฝ่าย พร้อมกันนี้บริการหลังการขาย และการให้คำปรึกษาโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งได้รับการฝึกอบรมอย่างดีมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยเฉพาะเกษตรกรอย่างสูงสุด ถือเป็นภารกิจและหน้าที่ที่สำคัญ อันจะนำองค์กรไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกัน ภายใต้พันธกิจ ปุ๋ยตราหัวคนป่า นำคุณค่าสู่เกษตรกร